เก๋ไก๋ล้มมันเกิดอะไรขึ้น คือสายตาเราอะอยู่กับลูกบอลเลยไอทีก็คือเพื่อนรุมเก๋ไก๋กันหมดแล้วเราก็เอ้ยเกิดอะไรขึ้น ก็เข้าใจได้ค่ะ เพราะว่าเก๋ไก๋เขาแบบตัวเล็กมากอะเอาจริงๆนะน้ำฟ้าเขารู้สึกผิดมากเขาแทบจะลงไปกราบอยู่แล้วอะมันไม่ได้มีการตั้งใจมันไม่มีใครอยากทำให้ใครเจ็บหรือใครล้มหรอก แต่มันคือกีฬามันเกิดเจ็บกันได้
ด้าล่าสุดกีฬาสีเป็นไงบ้างคะ
เออ
เออ
หายแล้วเนี่ยเห็นปะเห็นรอยเห็นรอยช้ำปะ
สอง ช้าโม
เห็นรอยช้ำปะ
เออ
ชักกะเยอะไหมล่ะ
เออ
<laughs> ใช่ก็ก็สนุกสนานนะคะ เอาจริงตอนแรกก็แอบว่าอุ๊ยมันจะสนุกไหมนะ เพราะว่าก็มีแต่พวกสาวๆเนาะเราก็เอ๊ะแล้วกีฬาก็เยอะมากเลย แต่พอเล่นเล่นจริงมันก็เออมันทุกคนก็ดูจริงจังกันอะแต่ว่ามันสนุกค่ะ อืม
เหนื่อยไหมวันนั้น
เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก เหนื่อยตั้งแต่แชร์บอลค่ะ
อ๋อ
แล้วก็บอกกับทุกคนว่าเนี่ยด้าเคยเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนมาก่อน แต่พอถึงฟุตบอลแล้วอะรู้สึกว่ามันไม่มีสติละ พอเดินลงไปแล้วแบบตาลอยอะหลิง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 เตะบอลมานี่เฮ้อบอลไปนู่นแล้วก็เลยบอกว่าขอเปลี่ยนตัวค่ะไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก
กีฬาไหนที่เราแบบรู้สึกว่าชอบมากที่สุดไหม
อะไรนะคะ
กีฬาไหนที่เรารู้สึกว่าชอบที่สุดตอนนั้น
กีฬาไหนชอบที่สุดน่าจะเป็นนะชักเกยอร์ <laughs> กับแชร์บอลค่ะ แชร์บอลสนุก
แต่อย่างนี้มันก็มีดราม่านั่นแหละ
ก็มีดราม่า
วันนั้นเหตุการณ์มันยังไงคะที่เราเห็นภาพที่เราเห็นนะตอนนั้น
คือเราเราไม่ได้เห็นด้วยซ้ำค่ะว่าว่าหล่นใช่ว่าว่าเก๋ไก๋ล้มมันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไร
คือสายตาเราอะอยู่กับลูกบอลเลย แล้วก็วู้ลงเข้าตะกร้าแล้วก็อ้าหายทีก็คือเพื่อนรุมเก๋ไก๋กันหมดแล้วเราก็เอ้ยเกิดอะไรขึ้น แต่ก็เอาจริง ๆ ก็เข้าใจได้ค่ะ เพราะว่าเก๋ไก๋เขาแบบตัวเล็กมากอะใช่ เอาจริงนะถ้าถ้าด้าเดินชนเก๋อะเก๋ก็มีแบบก็ปิวได้ใช่ก็เอ็นเอ็นดูเขาคือ
ก็มีฟิวอ่ะ
แต่ก็เข้าใจว่าในการเล่นกีฬามันก็แบบ มันก็มีเจ็บกันบ้างได้ค่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเอาจริงๆนะน้ำฟ้าเขารู้สึกผิดมากเขาแทบจะลงไปกราบอยู่แล้วอะคือแล้วเขารู้สึกผิดจริง ๆ เพราะเราอยู่สีเดียวกับน้ำฟ้าจำได้เลยตอนที่เขาเหมือนแบบเดินมานั่งข้างๆ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นน่ะเหมือนหน้าเหมือนเขาเหมือนจะร้องไห้แล้วอะค่ะ ซึ่งเราก็เออ มันไม่ได้มีการตั้งใจ มันไม่มีใครอยากทำให้ใครเจ็บหรือใครล้มหรอก แต่มันคือกีฬามันเกิดเจ็บกันได้ค่ะ
เห็นภาพที่เขาถ่ายมาแล้วมันเป็นช็อตเหวี่ยงอะตกใจไหมว่ามันก็รุนแรงเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
มันก็ดูแรงใช่แต่เอาจริง ๆ อย่างที่บอกไปตอนแรกก็นึกว่าเล่นกันขำๆเล่นไปเล่นมาทุกคนจริงจังหมดเลย ทุกคนใช่ไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้นมันไม่มีใครตั้งใจหรอกค่ะ
ทุกคน
วินาทีที่เราเห็นฟ้าเขาดูเครียดมากไหมคะ
อะไรนะเครียด
เขาเครียดมากไหม
เครียด เครียด คือเขาก็ เขาไม่ได้ ไม่ เขาไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นหรอก
ไม่ได้ตั้งใจ
คือเจตนามันไม่ใช่ต้องการที่จะทำร้ายใครเลย มัน มันคือ มันคือเกม มันคือกีฬา แล้วเราก็ต้องเข้าใจว่ามัน มันเกิดการเจ็บตัวกันได้ นี่ยังเขียวมาเลย ยังไม่ได้ล้มเลยนะคะ นี่ยังเขียวเลย อืม
ก็ได้มีการขอโทษขอโพย
ขอโทษขอโพย น้องน้ำฟ้าแทบจะลงไปกราบเก๋ไก๋อยู่แล้วค่ะ คือเขา เขารู้สึกขอเสียใจจริง ๆ อะ เนาะ อย่าไปด่ากันเลย มันเป็นเรื่องกีฬา มีแพ้ มีชนะ มีเจ็บกันบ้าง ไม่เป็นไรค่ะ อืม
ทีนี้คือในเรื่องของสภาพจิตใจได้มีโอกาสได้คุยกับน้ำฟ้าหลังจากนั้นไหม
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีโอกาสเลยค่ะ แต่ก็บอกตั้งแต่วันนั้นน่ะ ก็บอกน้องไปว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก มันเป็น มันคือกีฬา เออ
แต่ดราม่าก็หนักเหมือนกันนะคะพี่อแมนด้าดราม่าหนักมาก
เนาะ เราอย่าไป drama ค่ะ เนี่ยเราดูกีฬากันหรือเปล่า
เออเคย
เป็นเรื่องปกติ ในการแข่งกีฬามันเรื่องปกติมากเลยค่ะ ขนาดคนที่เป็นมืออาชีพเขายังขาหงขาหัก เขายังแขนหักกันได้เลย เนาะ อย่าไป drama กันเลย เขาไม่ได้ตั้งใจ